มายิงตรงกำแพงก็เพราะว่า ถ้าเกิดเขา ulti มาเราสามารถ flick ข้ามหนีได้ครับ อ๋อมันไปล็อกอย่างนี้ครับ อุ้ยเกือบตายนิดเดียว ulti เลยครับ นี่ครับ เนี่ยโดนเต็มๆเนี่ยครับคิวให้แม่นๆก็พอ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเต็มๆเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน skill 2เรา skill 2เร็วๆเร็วๆเร็วๆ ulti ถอยผลักเขาครับเนี่ย ได้แล้วครับ skill 2ได้ละโอเคสวยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ช่อง SD Game เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ได้มากดจับคู่ใน rank ต่อไปนะครับตอนนี้ผมก็ Diamond 2ดาวแล้ว ในแมตช์ที่แล้วเราได้เล่นเป็นคิริโตะไปแล้วนะครับเราจะชนะหรือเปล่านะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับมาถึงช่วงในการเลือกตำแหน่งนะครับก็เลน offlane ผมไม่ได้เล่นแล้วเพราะมีคนแย่งไปไม่อยากไปเป็นประเด็นกับเขานะว่าแบบต้องมาแย่งเลน offlane นะ carry ก็ไม่ได้ป่าก็ไม่ได้โอเคเขาแย่งกันนะครับ ก็ถือว่าถือโอกาสนี้ได้เล่น mage ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นผมได้เล่นตำแหน่ง mage นะ เป็นตำแหน่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเป็นประจำครับแล้วก็ไม่เคยได้ใช้อัดคลิปมาเลย ก็ได้เล่นตำแหน่ง mage นั่นเองครับ คิดอยู่ว่าจะเล่นทีมที่มี CC ดีไหมก็คืออย่างเช่นคิซี่อย่างเงี้ยเป็น CC นะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่คิดไปคิดมาเล่นยูอีดีกว่า เพราะว่ายูอีเนี่ยผมก็ไม่ค่อย ได้เล่นเขาสักเท่าไหร่ครับ
The way of a ruler is a lonely one.
มันเป็น ตัวที่ไม่ค่อยมี CC นะแต่ว่าจ่าย damage เนี่ยค่อนข้างหนักมากครับเนี่ยถ้าเกิดเก็บ stat ได้4 stat เนี่ย เวลาเรา skill โดนเป๊ะๆแม่นๆนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โดนไวโอ carry เขาหรือ mage เขาเนี่ยมีโอกาสแบบต้องเดินกลับบ้านได้เลยอาจถึงตายได้เลยครับถ้าเกิดว่า damage เราแรงพอนะเป็นตัวที่อันตรายเลยทีเดียวยูอีมันสามารถแบบมี ulti หลบหนีได้นะทุกคนก็เลยคิดว่าตานี้ผมจะหยิบยูอีมาเล่นนั่นเองครับ ฝั่งเราก็มีลาวิลนะครับที่เป็น carry สามารถกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
CC ของมีน่าได้นะ skill ดึงของเขานะเพราะว่าลาวิลมี skill 2ในการกันสถานะนะครับทุกคน แต่ว่าอาจจะล่อคิวเลนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะ มีเวเลสไปเลน offlane นะทีมของเราแล้วก็มาลอดมา roam แต่เขามีแม็กซ์มาล้วงได้นะสิประเด็นนะ ผมว่าคิวเลนเนี่ยน่าจะเป็นตัวฟาร์มแม็กซ์
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
น่าจะเป็น offlane ไปเจอกับเวเลส จากการวิเคราะห์นะครับ หยานล่ะหยานป่าวิล่าเจอกับเราครับยูอี ถ้าเกิดว่าเราเจอวิล่าเนี่ยเราจะต้องแบบว่า ค่อนข้างต้องระมัดระวังในเรื่องการเดินเข้าพุ่มครับอย่าเดินผ่านพุ่มเยอะ
เหลืออีก10 วินาที
เดิน ทางที่มันปลอดภัยไว้ก่อน ต้องเน้นเช็ค skill เช็คป่าเยอะๆเพราะว่าถ้าเกิดเราโดน skill ของวิล่าเนี่ย combo ทีเดียวเนี่ยเรามีสิทธิ์ตายได้ครับ มาเราก็เตรียมไปลุยกันเลยครับ สำหรับน้องยูอินั้นเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเลยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะว่าเขาออกแบบโมเดลมาได้เนี่ยน่ารักมากเลยนะทุกคนว่าไหม
Okay.
มาครับเราก็เข้ามาสู่หน้าตัวเกมกันแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เลน mage นะครับต้องไปเลนกลาง หยาดฟาร์มบนจบล่าง เวเลสอยู่ล่างนะครับ offlane อยู่ล่าง สู้กับศัตรูไปด้วยกัน เราต้องระวังพุ่มนะครับ ดูว่าวีล่าจะเดินเข้ามาหรือเปล่าให้มาหลอดเขาเดินนำไปนะ
Affection?
เปิดพุ่มให้ หน่อย
It means nothing to me.
นี่ไงครับโอเค ถ้าเกิดเราเห็นวีล่าแล้วเราก็ ดูทิศทางการเดินเขาได้นะครับ ว่าเขาไปทางไหน ถ้าอยู่ในพุ่มตรงนั้นอย่าเข้าดีกว่าครับ มีมีน่าคอยดึงด้วย โอเค skill ไปก่อนครับเอาให้โดนเนี่ยครับ เก็บ stack ก่อนอย่างแรกนะครับ จริงๆอ่ะผมต้องเก็บ stack ก่อนนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยให้ได้1ขีดแบบนี้นะ เป็นสีขาวแบบนี้ครับ พอเวลาเรา skill ต่อไปเนี่ยจะได้ combo 2ครั้งติดกันครับ อย่างเงี้ย โอเค ถ้าโดนอย่างเงี้ย
Uh-huh.
ตอดได้แล้วครับ
Just as I expected.
เราเจอวีล่าเราต้องเล่นแบบนี้นะครับ อย่าไปเจอระยะประชิด
The Imperial Palace admired by all,
ระยะประชิดเขา skill 2 ใส่เรา stun ได้เมื่อไหร่นี่เรามีโอกาส
far from glamorous.
เดสมอลเลสได้ หรือ
It is but an open wound surrounded by sharks.
อย่าจบกลางแท็กกลางนะครับ เตรียมลงล่าง โอเค ขอ skill โดนหน่อยได้ไหมโอเค ตอดไปหน่อยครับ เห็นไหม นี่ต้นเกมนะทุกคนครึ่งหลอดแล้ว แต่ข้อเสียของ mage เราก็มีกันทุกตัวนะ ก็คือมันเปราะบางครับ
I was born to rule.
ต้องอยู่ห่างๆเข้าไว้เล่นยูอี
This is my destiny and my burden.
ยูอีนี่ ไม่ใช่ตัวถนัดผมนะจริงๆนานๆทีจะได้เล่น เฮ้ยมีหน้ามากะระยะแบบนี้ครับ
Deadly
ให้ได้โดน
Dodging is futile!
โอเค โดนไป3เลือดเขาแทบไม่ค่อยลดเลย ต้อง stat แบบเต็มๆโดนแรงๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวหาทิศ
Fan blade!
อย่างเงี้ยอุ้ยไม่โดน เขา flick หนีไปครับคิวเลนไปไหนละอ๋อไปข้างล่างครับ วิล่ามาเติมละ มีหน้าตาย1มาหลอดน่าจะไม่รอดครับโอเค โอ้โหเป็นไงทุกคน
I command you to forget what just happened.
เนี่ย โชคดีไปครับแล้ววิวผมกันไว้ให้เมื่อกี้ ulti ของไวโอเลต เนี่ยเราเก็บ skill อย่างนี้ครับสี่แฉก เข้าไปโดนไหม
I see heroes of the land to join my cause.
ไม่โดน แสดงว่าเขาไป warp อีกจุดหนึ่งนั่นไงฮะ กะผิดไปนิดนึง
Power.
โอเคได้ ulti แล้วครับ
My victory is imminent.
ถ้าได้ ulti แล้วแนะนำให้อัพ ulti นะอันนี้ผมกดผิดไปรีบไปหน่อยเพราะว่าอะไรครับถ้าได้ ulti เราสามารถหนีได้นะแล้วก็ได้ระยะของ skill อะครับทำให้ได้มองเป็นมุมภาพที่ไกลมากขึ้นฮะ <laughs> ฟินเลย เอาหยานมา
Oh,
เฮ้ย skill โอ้โหกว่า
I command you to forget what just happened.
จะ skill จะ cooldown เสร็จนานเหลือเกิน โอ้โห เราอะมันเหมือนแบบเป็นตัวที่ต้องคอยไว้ตอดอะครับ ตอดเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะให้เขาเข้ามายากครับ เป็น mage ที่แบบต้องเล่นคุมเชิงนิดนึงอะ เชิงแบบว่าถ้าเกิดเขาเดิน เข้ามาก็โดน
Melodies go unheard.
skill เรานะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำให้เขาไม่กล้าเข้ามา
Treasures go unseen.
อุ้ยไอ้นี่มันเชิงมันเยอะครับโอ้โหมาหลอดนี้เราเลือดนักสู้จริงๆนะฮะ เลือดนักสู้มากเลย ใจเย็นๆใช่ใจเย็นๆนะครับผมไม่ไหวละ เห็นเขาเล่นเขา ใจร้อนกันไป
Oh,
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรครับของเขา นำแล้วเราจะสู้เขายากครับ
I command you to forget what just happened.
ถ้าเกิดเรา late game ไม่ทันเนี่ยต้นเกมเราโดนไปเยอะนะครับเพราะอาจจะจบต้นเกมได้นะ
Bone shard!
เลวิลเวเลสลงล่าง โอเค มาหลอดตาย3แล้วนะครับฆ่าได้1ตัวเมื่อกี้ก็คือฆ่ามีน่าไปได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ส่วนเราได้ assist มาแค่1นะครับ
I was
โจมตี
ต้องยอมรับครับเล่น
born to rule.
mage ตัว นี้ต้องแบบมีช่วงต้นเกมครับ
This is my destiny and my burden.
โอเคเราได้ ulti มาแล้ว โอ้ยอีกแล้ว ulti อีกแล้วเลือดร้อน <laughs> มันเลือดนักสู้จริงๆแบบคนนี้ชอบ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  ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่าแบบว่า เดี๋ยวสักพักก็ต้องมีเพื่อนว่า <laughs> เออเอาวะเอาปะล่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ขออีกรอบนึงเดี๋ยวรอ skill 2 cooldown เสร็จก่อน โอเคเลนกลางมีเพื่อนทำเลนให้แล้วนะครับ มีหน้ามา skill ได้ไหม
It means nothing to me.
ดึง ตายแน่นอนเรียบร้อยครับ มีหน้าน่าจะไม่รอดแล้วครับ เอาเลยเชิญเลยเพื่อนๆเชิญสวาปามกันเลย โอ้โห เป็น ไงนักสู้นี่ไงครับ
I command you.
เรียบร้อยครับเราก็ได้ assist มา4ตัวแล้ว อ้าวไม่โดนเพื่อน โดนไหมเต็มๆครับ ผลักให้เพื่อนหน่อย
I
โอเคครับเพื่อนรอดแล้ว เราก็กลับไปเลนกลางต่อของเรานะ เลนบนป้อมพังแล้วเหลือเลนล่างครับ ป้อมเราทั้ง3ป้อมยังไม่พังนะเลนนอก
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
skill ปึ๊บ เฮ้ยแล้วผมโดนล็อกอ่ะผมถอยนะมาอยู่ใต้ป้อมครับใกล้ๆป้อมให้เพื่อนมากันให้ โอเค เวลาเจอแม็กผมแนะนำนะครับเวลาเจอแม็กสมมติว่าเขา ulti มาหาเรานะครับพยายามยืนตรงที่มันเป็นกำแพงอะครับ เดี๋ยวก่อนกำลังอธิบายเลย ผมบอกให้มายืนตรงกำแพงก็เพราะว่า ถ้าเกิดเขา ulti มาเราสามารถ flick ข้ามหนีได้ครับ นี่นะสมมุติถ้าเกิดไม่ได้อยู่ใกล้ๆป้อมนะ ถ้าอยู่ใกล้ป้อมก็ถอยออกมาหน่อย ให้เขากลับยากหน่อย สมมุติถ้าเกิดว่าเขาฆ่าเราได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยเขาก็โดนป้อมตีตายนะ
The imperial palace admired by all is far from glamorous.
คนมีประเด็นครับ ไปช่วยกันหน่อย
It is but an open wound surrounded by sharks.
เราเล่นไม่ต้องหวือหวาอะไรมากครับเราก็คอย support ทีมไปนะ
Uh-huh. Just as I expect.
นี่ไงเพื่อนพิมพ์มาแล้วครับใจนักสู้ดีกว่ามาหลอด
Power. My victory is imminent.
บวกไม่หยุดยั้ง skill ให้โดนแบบนี้ครับแรง skill เราแรงอยู่แล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย flick หนีเลยครับอย่าไปสู้กับเขา อ่ะ เนี่ยครับอีกทีนึงไม่ได้ละ <laughs> อีกแล้ว โอ้ยเนี่ยอันเนี้ยไม่น่ารอดแล้วครับอยู่ใกล้ป้อมไว้นะให้อยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รอดอย่างน้อยเพื่อนก็มาช่วยตีได้ทันนะครับ
มังกรของเราถูกโจมตี
มาละ2ตัว เราไม่มีทางเลือกแล้วครับเมื่อกี้ โอเคเพื่อนถอยแล้วครับ เอ้าโชคดีไปวีล่าไป ulti ใส่ฟ้าน่าจะไปโดนตรงนั้นครับ มาหลอดไม่น่ารอดครับ เขาเข้าจังหวะดีแล้วนะมาหลอดเมื่อกี้แต่ว่าเพื่อนไม่มีนะ skill ปาดไปได้3ตัวเลย
Yet another shallow game.
โอเควีล่าฆ่า เวเลฆ่าวีล่าไปได้นะครับ สังเกตนะครับทุกคนผมจะอัพเป็น skill 2นำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า skill 2เนี่ยเป็น skill ที่สามารถ
Uh-huh. Just
skill ได้ในระยะไกลครับ
as I expected.
skill 1นี่คือมันสั้นใช่ไหมผมจะใช้ skill 2เป็นหลักนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสามารถคุมเกมได้ครับ ถ้าเกิดอัพ skill 1มาเนี่ยมันจะใกล้เกินไปครับ ให้เน้นโดน skill 2ให้แรงๆไว้ก่อน แบบไกลๆอะนะ เนี่ยครับ ไปการเลนล่างก่อนครับให้เวเลสกันกลางไปเขาน่าจะรู้นะ
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
ไปแล้วโอ้โหเกือบตาย เจอเวเลสอีก นี่เสือปะจระเข้
Bone shard!
ทำไมมันไม่จอดกลางทางผมไม่เข้าใจเมื่อกี้ อ๋อมันไปล็อกอย่างนี่ครับอุ้ยเกือบตายนิดเดียว ulti เลยครับ เนี่ย ulti สามารถผลักตัวเองไปหาศัตรูได้นะทุกคนลองเอาไปใช้ดูครับ skill 2โดนเต็มๆเนี่ยโอ้โห วูบเลยนะ แทงยังวูบเลยครับ นี่ผมยังไม่ได้ออกตัดเลือดมาเลยนะเดี๋ยวผมออกของที่มันเป็น burst damage แรงๆก่อน เนี่ยรอดักครับรอดัก
I was born to rule.
มาจะ skill ก็กดค้างลากไว้ได้ ครับจะได้เป็นการเล็งไว้นะ
This is my destiny and my burden.
จะได้แม่นๆ เพราะว่าเวลาเล็งเนี่ยศัตรูเขาไม่เห็นระยะ skill เรานะ ระหว่างนี้ก็เพื่อนเอา dark เราต้องมายืนโซนให้เพื่อนนะครับเนี่ยสังเกตเขาน่าจะอยู่ตรงพุ่มครับเนี่ย skill ไปต่อเข้าไป
Oh, I command you to forget what just happened.
เก็บ stack 1 stack แล้วค่อย skill 2ต่อนะ นี่ครับ
Power.
เนี่ยโดนเต็มๆเนี่ยครับเห็นไหมทุกคน มาหลอดไม่รอดครับ เอ้ยนิดเดียวโอ้โห เอาให้ตาย ได้ไหม อยู่ไหนละ เขาน่าจะวิ่งถอยไปไกลเลยนะ ไม่ได้วิ่งเข้าบ้านนะครับน่าจะถอยไปในป่าบน เก็บ skill 1แล้วก็ skill 2 combo 2 combo skill 2พร้อมกัน2ครั้งนะครับ
I seek heroes of the land.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วก็จะได้ เราตอนนี้ก็ได้ kill ไป3นะ assist 7ตาย1ครับ เนี่ยคุมเกมไม่ให้เขาเดินมาใกล้เรานะเขาเข้ามาใกล้เราเราก็ผลักแค่นั้นเองครับ skill ให้แม่นๆก็พอ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเต็มๆเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน skill 2เรา skill 2เร็วๆเร็วๆเร็วๆ ulti ถอยผลักเขาครับเนี่ย ได้แล้วครับ skill 2ได้ละโอเคสวยครับทุกคนเราได้ kill มา3ตัวนะอ้าวแล้วผมมือลั่น triple kill ไปครับ สวยมากๆ5 6ตาย1นะครับ assist 8ตัว เมื่อกี้เราอยู่กันแค่3ตัวเองนะได้เก็บคอ5ตัวเลยถือว่าคุ้มครับ ผมว่าน่าจะจบเกมได้แล้วนะ เร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอเคครับ
Affection.
จบได้แน่นอนฮะ
It makes
โอเค ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลกันนะ Victory เราดูคะแนนกันครับ Diamond 1โอเคเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนเล่นแค่นี้เราได้คะแนนอันดับ1ได้นะ MVP ครับ เหนือกว่า 87.5% เสียดาย นะครับยูอิยังมี
The way of a
skin อยู่แค่2 skin เองนะที่มาใหม่ ได้รับคำชวนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ 13.6 นะครับคะแนน MVP นะเราทำ damage ไปทั้งหมด 94,000 นะครับเห็นไหมเหมือนเรา skill cooldown แบบ ช้านะแต่จริงๆคือการทำ damage ถ้าโดนเป๊ะๆเนี่ยคือโดนสูงมากเลยทีเดียวนะรับ damage ไปแค่ 14,000 เองครับ เนี่ยแค่นี้ครับทุกคนเราคุมเกมให้ได้แค่นี้ก็พอครับแค่นี้เราก็ได้ MVP แล้ว ยังไงก็ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับดาวที่3บ๊ายบายสวัสดีครับ